สี่ห้าปีที่แล้วนะมันมาจากสายป่วนป่วนโดยไร้เหตุไร้ผลป่วนโดยผีบ้าคือไม่อยากจะเท้าความคนนี้นะแต่แตนเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะลืมไว้แล้วว่าคนนี้มันมาจากไหนมันก็มาจาก เอฟ ซี ธรรมดาเมื่อก่อนเราไม่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันมีเจตนาป่วนเพราะอะไรอ๋อตอนนี้มารู้แล้วว่ามันป่วนนั้นป่วนนี้จนใครที่พอได้ยินชื่อมันแล้วโอ้เบื่อพอๆกับเราฟังแล้วบอกนางบานเราบอกเออไม่อยากฟังนางบานมันเหมือนผีบ้าประมาณนั้นเลยนะตอนนั้นน่ะมันไปป่วนทุกช่องอ่า YouTube สายของลุงป้านะบากบักสูตรเทือกเนี่ยนะคือมันมันป่วนมันยังไม่มีช่องนะเกลียดมากฉันเกลียดมันมากโดยเฉพาะมันไปมันไปใส่ร้ายแบบนี้เลยมันบอกว่าเอ่อเอ่อเมื่อก่อนลุงจมรจนะ มันจะไปป่วนช่อง เอ่อ คือจะไปใส่ร้ายเขาอะ ว่าเออเห็นไหมพูดเรื่องเงินอีกแล้วเห็นไหมอยากได้แม่ เอฟ ซี ช่วยอีกแล้วตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้ว คือสมองมันมีแต่คำว่าเงินเหมือนกันเออนะเราเราไม่ได้คิดอะไรเราก็คิดว่าอ่ามันเป็นแค่ YouTube ที่มันไม่มีข้างมันบอกว่ามันเป็น เอฟ ซี ลุงป้าไม่มีข้างแต่มันจะไปแขวะเอ่อ YouTube ที่ติดตามลุงป้าเนี่ยช่องนั้นช่องนี้นะบางทีก็แขวะดีดีบางวันก็ใส่ร้ายบางวันก็ชมเอ๊ะมันยังไงวะไอ้นี่นะตอนนั้นนะแต่มี เอฟ ซี หลายๆช่องก็บอกว่าไอ้สุเทือกมันก็น่ารักดีนะมันไม่ใช่อ่า คือมันมัน บางเรื่องมันไม่เอออห่อหมกมันก็ไม่เออเอออห่อหมกมาซื่อๆอะนะ สมมุติว่าเรื่องนี้นะมันเคยมันเคยคัดค้านมันเคยไม่ชอบแต่พออีกวันหนึ่งมันก็ไม่ไม่แขวะอะไรแบบเนี้ยแต่พอมันไปช่องของจมรจทีไรถ้าลุงจมรจจะพูดถึงเรื่องเงินมันบอกละ อะละอะละอะละจมรจ หาเงินละหาเงินละอะไรประมาณเนี้ยแซมไม่ชอบเลยคือคือมันไม่มีเหตุผลอะบางทีเขาไม่ได้พูดถึง ในทำนองว่าอยากได้ให้ เอฟ ซี ช่วย บางทีบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยสมมุติว่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาผมจะไปใส่บาตรกับยายอุ่นผมให้ยายอุ่นไปร้อยหนึ่งสั่งกับข้าวคนที่เขาทำกับข้าวใส่บาตรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปร่วมใส่บาตรยายอุ่นผมให้ยายอุ่นไปร้อยหนึ่งมันก็จะบอกว่าอะอะอะเห็นไหมเห็นไหม คือพูดเงินมาเนี่ยมึงอยากได้เงิน เอฟ ซี แล้วเห็นไหมมันจะแขวะแบบนี้เลยนะไอตอนนั้นนะนะเริ่มแรกอะนะหลังจากนั้นมามันก็ไปเกาะเกาะมันจะไปพูดดีดีแบบเลียเลียกับผู้หญิงหรือใครก็ได้ที่อยู่ต่างประเทศมันจะรู้นะจากนั้นมันก็ไปเกาะติดกับ พี่คนหนึ่ง พี่ตออเมริกานะทุกคนนะพี่ตอก็นะเขาเงียบก็เงียบไปจริงๆเลยนะ เงินถมที่สร้าง สร้างตลาดมั้งนะก็เงินของพี่ตออเมริกาเนี่ยนะตลาดน้อยอ่ะรู้สึกว่าจะมอบตู้เย็นมอบเครื่องซักผ้าเตาแก๊สอะไรให้กับ ยายถอถุงกับยายจอรอก็เป็นพี่ตออเมริกานะถ้าฉันจำไม่ผิดอ่ะพอเขาช่วยสนับสนุนจนมีช่องมี เอฟ ซี สนับสนุนก็เริ่มรู้รายละเอียดว่าคนคนนี้แบบ เล่ร่อนเลยนะเล่ร่อนนะต้องเช่าบ้านอยู่ไม่มีงานทำถึงว่านะไปเกาะใครที่มีเงินอยู่ต่างประเทศก็จะพูดดีจะส่งดอกกุหลาบนะถ้าเวลาไปเม้นแล้วก็ทักทายกันนะ อืมเราก็นะนั้นก็ มีช่องพอมีช่องก็ไม่ได้มาอยู่ฝั่งลุงนะตอนแรกผมเป็น เอฟ ซี ลุงพ่อผมเป็น เอฟ ซี ลุงพ่อนะเวลามีคนด่าว่าไอ้สุเทือกมึงเอายังไงเนี่ยนะมึงมาป่วนเหรอมึงมาสายป่วนใช่ไหมมันก็บอกผมเป็น เอฟ ซี ลุงพอผมเป็น เอฟ ซี ลุงพอแต่พอมีช่องมามันไม่ได้มาเป็น YouTube ของลุงพอนะมันไปอยู่ฝั่งนางหวายนนพออยู่ฝั่งนางหวายได้ไม่นานโอ๊ยโดนไล่กระเทิบออกมาอู้สารพัดนะ อาจจะแฉจะพูดอะไรเกี่ยวกับนางหวายนางหวายบอกว่าจะฟ้อง เออมันก็เลย เงียบเลยนะตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นนางหวายจะฟ้องมันมันก็เงียบไม่รู้นะมันไม่ตอบโต้อะไรนางหวายนะเออไม่กล้าเลยนะก็มาโน่นมาคว้านเอา เอฟ ซี ลุงป้าอู้ได้ใจใหญ่เลยมีเงินมีทองคำว่าชุบผีให้เป็นคนยังจำได้ไหมเออจากนั้นก็ได้มาถึงอยู่ถึงจำปาดง อ่ามาช่วยสักหลายประมาณสามเดือนมั้งจนได้ไปเดินอ่าเดินแสวงบุญกับลุงอ่ะจำได้ไหมอ่าก็คือช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ เอฟ ซี ของลุงป้าให้อภัยและ รับได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้แค่ขอแค่คุณมีความจริงใจเปลี่ยนใจแค่ไม่ต้องอะไรมากมายทำตัวนะเหมือนตอนนั้นโอเคเลยลุงไปแสวงบุญมันก็ไปแสวงบุญลุงทำอะไรมันก็ไปช่วยถ้ามันทำแบบนี้อยู่ตลอดมันก็อยู่ได้แต่คน คนเชี่ยยังไงมันก็เชี่ยแถมออกไปแล้วนะมันหน้าด้านมันพอๆกันเลยคนเหล่านี้รู้ไหมพอมันได้เป็น YouTube มันทำไมถึงไม่ไม่ได้อยู่เป็น YouTube ฝั่งลุง พอได้ทำช่องมาไปอยู่ฝั่งนางหวาย คนเหล่านี้มันนิสัยตรงกันมันเคมีตรงกัน และตอนที่ยังไม่มีช่องโดนไปไหนโดนว่ามันก็บอกว่าผมก็เป็น เอฟ ซี ลุงพอเหมือนกัน คือกำลังจะบอก เอฟ ซี ที่มาโจมตีมันอะว่าเออมันไม่ได้หวังร้ายไรมันก็เป็น เอฟ ซี ลุงพอเหมือนกันอ่ามันฉลาดนะ อ่าพ ราะว่ามันจะโดนโจมตีอะไรมันก็บอกมันก็เป็น เอฟ ซี ลุงพอ แต่พอมีช่องมามันไม่ได้เป็น YouTube ลุงพอสิมันไปนั่งนางหวายนนสิก็คือคนมันเคมีมันตรงกันน่ะพอมันได้ได้เป็น YouTube มันก็ไปอยู่ทางฝั่งนางหวายแต่พอนางหวายไม่ไม่รับ ไม่รับไม่เอามันหนีหัวซุกหัวซุนมันก็มาอยู่ฝั่งลุงแล้วทำไมโอ้โหชกผีให้เป็นคนนะคือผียังไงก็เป็นผีเขาจะชุบให้เป็นคนก็เป็นได้ชั่วครู่ชั่วยามตอนนี้ก็กลับเป็นผีเหมือนเดิมนะมีช่องก็เหมือนไม่มีช่องคือคุณมาด้วยการที่คุณมีแค่ชื่อไม่ได้มีไม่ได้ทำช่องนะนี้เหรอได้ข่าววันนี้ว่าคุณไปกินข้าวหลวงอยู่ที่ภาคใต้ไม่ใช่เหรอเออสมน้ำหน้าแล้วล่ะคือพอ เอฟ ซี อ่ะเนาะถ้าเป็น เอฟ ซี เราส่วนมากไม่ค่อยรู้นิสัยใจคอหรอกแต่แค่ก็รู้คร่าวๆ เวลาไปเม้นอะไรเวลาไปพฤติกรรมในช่องไหนเราก็รู้แค่คร่าวๆใช่ไหมแต่พอช่องช่องใดช่องหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี แล้วพอทำช่องขึ้นมาเราจะรู้นิสัยเลยอย่างบักสุเทือกเนี่ยเรารู้นิสัยเลยนะคำที่ว่าชุบผีให้เป็นคนก็คือความจริงนะจากไม่มีอะไรเลยหรือไปเป็น YouTube ฝั่งโน้นอ่ะไม่ไม่มี เอฟ ซี เห็นคุณค่านะอ่าแต่พอมาฝั่งนี้วุ้ย เอฟ ซี โอบโอบอุ้มนะแต่ตัวมันเองเลือกที่จะ มันไม่ ไม่น่าจะใช่เลือกอ่ะก็คือเอ่อนิสัยเดิมอ่ะ ตอนที่มันเป็น YouTube อยู่ฝั่งของนางหวายเนี่ยมันกินเหล้าเมาแป๋คือไม่ได้สติสตังนะถ้าใครจำได้ เอ่อมันมาอยู่ฝั่งลุงแล้วนะตอนนั้นอ่ะแล้วก็มันขึ้นไลฟ์แล้วก็ข้างบ้าน เอ่อทะเลาะกันอ่ะ จำได้ไหม มันน่าจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านมากๆเลยนะเพราะนิสัยของมันอ่ะตามที่เรามันยังไม่เปิดช่องคือเรายังไม่เห็นตัวตนเรายังไม่เห็นหน้ามันเลยแค่มันเม้นมันเม้นเม้นเราก็รังเกียจมันแล้วอ่ะลองคิดดูตอนนั้นอ่ะคนที่ที่อยู่บ้านแถวแถวที่มันไปเช่าอยู่เขาจะรังโอ้ได้ยินเสียงทะเลาะกันเลยตอนนั้นสงสารนะแต่ตอนนี้สงสารไม่ลงจริงๆคือแซนกำลังจะเอามาเปรียบเทียบกับลุงป้าวันนี้ไง คือคนที่มีจิตใจดีกับคนที่มีจิตใจไม่ดีเนรคุณเนี่ย วันเวลามันก็จะต้องออกมาเห็นผลอยู่ดีลุงกับป้าในเมื่อจิตใจคุณดีถึงแม้วันนี้คุณจะเจอมรสุมโดนข้อหาอะไรก็ต่างๆแต่ด้วยจิตใจคุณเป็นคนแบบนี้ยังไงมันก็จะอยู่รอดปลอดภัยในทางอื่นอยู่ดีใช่ไหมเรื่องคดีอาจจะไปไม่รอดหรือเรื่องอื่นคุณอาจจะได้รับความเห็นอกเห็นใจแต่คนที่มันมีจิตใจไม่ดีพื้นฐานมันเป็นยังไงวันเวลามันก็จะกลับคืนมาแบบนั้นเห็นไหมตอนตอนที่มันรู้สึกว่ามันมาอยู่กับลุงใช่ไหมอ่ามันก็ไปมีประเด็นกับเอ่ออะไรอะพี่ตอ รู้สึกตอก่อการก่อการ ก่อการดีๆอืม ก่อการแบบอย่างดีเลยนะอ่าไปมีเรื่องกับเขาคือรู้สึกคดีแรกใช่ไหมจากนั้นน่ะมันบอกว่ามันมันจะไม่ มันจะไม่สู้มันจะไม่จ้างทนายอ่าพอขึ้นศาลแล้ว มันยอมติดคุกเลย คือมันคือความคิดของมันเนี่ย พอตอตอผู้เอ่อ ก่อการดีดีเนี่ยนะเขาแจ้งความมันใช่ไหมพอถึงเวลามันบอกว่านัดไกล่เกลี่ยมั้งมันบอกว่ามันยังไงก็ได้นะคือเหมือนจะอยากเข้าคุกอะ
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอใช้ฟันปลอมให้พร้อมกบ
เตรียมใจไว้อะ คือมันคงคิดว่าเข้าคุกไม่กี่วันหรอกมั้งนะมันบอกว่ามันไม่มีมันไม่ต้องหาเงินประกันตัวมันไม่จ้างทนาย ในเมื่ออ่าถ้าบอกว่ามันผิดมันก็ยอมติดคุกไปคือมันคงเบื่อชีวิตข้างนอกแล้วอ่ะต้องดิ้นรนหากินอ่ะมันบอกติดคุกจะดีกว่าเออไปติดคุกนะตอนนั้นนะตอนนั้นมันยังไม่ย้ายไปอยู่ที่บ้านมันเลยนะไปอยู่บ้านนอกมันอ่ะที่เอ๊ะบุบุรีหรือเปล่าเออบุรีเหมือนกันนะคนบุรีเหมือนกันแต่ตอนนั้นมันยังเช่าห้องอยู่ที่กรุงเทพอยู่เลย ไอ้ไอตอนที่มันเจอคดีแรกอะนะมันบอกว่าเอ่อถ้าเขาจะเอาความมันอะก็มันยอมติดคุกเออประมาณเนี้ย มันคิดว่าติดคุกมันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมั้งตัวคนเดียวเนาะกินข้าวมีข้าวกินไปอยู่ตรงนั้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะถ้าอยู่ข้างนอก เอฟ ซี ไม่มาดูก็ไม่มีเงินค่าเช่าบ้านไม่มีค่ากินค่าอยู่ไม่มีค่าโน่นนี่นั่นอีกนะแถมแถมอีกคือตอนที่มันอยู่กับนางหวายเนี่ยมันดื่มจัดมากเลยนะเมาแอเลยนะแต่พอมันมาเปลี่ยนมาเป็น YouTube ฝั่งลุงช่างเนี่ยนะมันเลิกเมามันพูดเลยนะมันเลิกดื่มเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยมันบอกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเลยแต่พอหลังจากย้ายไปอยู่ที่บ้านมันอะที่ออกจากลานองค์ปู่ไปอยู่บ้านมันอะมันเริ่มเริ่มออกจาก พอตอแล้วไงก็เริ่มเริ่มเมาแอเหมือนเดิมจนตอนนี้โดนเมาแอเป็นเหตุทำให้ฟันหลออ่ะคือมันเจอหลายคดีมากเลยนะมันไม่หุบปากมันเลยนะมันแบบปากกล้าขาแข็งมากเลยนะมันไม่กลัวท้าทายกฎหมายมากเลยนะเหมือนว่ากูหาเรื่องกูอยากเข้าไปอยู่ในคุกว่างั้นเถอะวันนี้ก็ได้ไปสมใจแล้วนะ